สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะป้าโอ้ทเอาไมค์นะคะ ไมค์มาทดลองใช้กับกล้อง Canon EOS M50 นะคะ แล้วก็ จะทดลองความสามารถของไมค์ดูสิว่า มันจะจับสิ่งรอบข้างเข้ามามากไหมนะคะ ตอนนี้โอ๊ตนั่งอยู่ตรงไอ้กรุงกริ่งนะคะ ถ้าใครที่เคยได้ฟังวิดีโอที่โบ๊ทพูดถึงเรื่องการแชทกับฝรั่งนะคะ มันจะมีเสียงกรุงกริ่งดังมากนะ แต่ตอนนั้นเนี่ยโบ๊ทไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ แต่วันนี้โบ๊ทใช้ไมค์นะคะ ดูซิว่าจะได้ยินกันชัดแค่ไหนนะถ้าคุณเข้ามาฟังแล้วเนี่ย คุณมีความรำคาญว่าต้องขอโทษด้วย เพราะว่าเราต้องการทดลอง คุณภาพของไมค์แล้วก็การทำงานของไมค์นะคะ ตอนนี้เนี่ย ลมพัดมานะ เย็นจนหนาวเลยโบ๊ทเลยต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตด้วยนะคะโบ๊ทมีเรื่องจะเล่านะคะ เป็นประสบการณ์ของโบ๊ทเองนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อ 15 หรือ 16 ปีหรือมากกว่านั้นโบ๊ทจำได้ไม่แม่นนะ ตอนนั้นป้าโอ้ทแชทกับฝรั่งคนหนึ่งโบ๊ทไม่ได้แชทกับฝรั่ง เพราะมีจุดประสงค์ว่าจะหาแฟนโบ๊ทแชทกับฝรั่งใน Yahoo Messenger นะคะ มีจุดประสงค์คือฝึกภาษาอังกฤษ ก็แชทกับหลายคนนะ และทีนี้คนนี้ก็เป็นคนหนึ่งก่อนหน้าที่จะเจอมิสเตอร์หลายปี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โบ๊ทจะเล่า โบ๊ทไม่แน่ใจว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครได้บ้างหรือเปล่า หรือเป็น ข้อคิด หรือเป็นข้อมูลอะไรที่ทำให้คุณ ฉุกคิดหรืออะไรก็ได้อะที่มันเป็นข้อมูลดีๆสำหรับคุณนะคะโบ๊ทก็ดีใจถ้า มันไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยก็ มาเล่าสู่กันฟังเป็นการบันเทิงไปแล้วกันนะ คือณตอนนั้นเนี่ย โบ๊ทก็แชทกับผู้ชายคนนี้ แล้วก็ถามเขาว่าที่อยู่มาแชทเนี่ย แชทเพื่อ เป็นเพื่อนคุยสนุกสนานเฉยๆหรือคุณมีจุดประสงค์อื่นเขาก็บอกว่าเขาต้องการที่จะ คุยกับผู้หญิงแล้วก็ หาผู้หญิงที่จะมา แต่งงานอยู่ด้วยกันแล้วก็ย้ายมาอยู่กับเขาที่อังกฤษนะคะ โบ๊ทก็บอกเขาไปว่าไอเนี่ยไม่ได้ว่าจะหาใครนะไออยากจะฝึกภาษาอังกฤษก็คุยได้ถ้าเกิดว่าคุยแล้วไอคลิก ไอก็โอเคไม่มีปัญหาเหมือนกัน เราก็เลยตกลงคุยกันนะคะก็คุยทำความรู้จักกันได้สักระยะหนึ่งก็หลักเดือนนะเดือน2เดือน3เดือนโปจำไม่ได้แล้วเพราะมันนานมากนะคะ แล้ววันหนึ่งในระหว่างที่โป๊ดกำลัง แชทอยู่หรือทำอะไรอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นี่แหละ ก็มีข้อความจากผู้ชายคนนี้เด้งขึ้นมาคุยแบบเป็นภาษาอังกฤษก่อนตอนแรกอ่ะก็ทักทายกันปกติ อยากสัก 2-3 ประโยคนะ พอหลังจากนั้นเนี่ย ก็เป็นภาษา Thai ขึ้นมาเลยว่า ฉันเป็นเมียของเขา โป๊ดก็ ตกใจไง <laughs> เป็นคน Thai โป๊ดรู้พื้นฐานจากผู้ชายแล้วว่า เขาอ่ะมีเมียคน Thai อยู่แล้วก็มีลูก2 คนเขาเลิกกับเมียแล้วหลายปีแล้วก็ต้องการที่จะ หาเมียใหม่เป็นคน Thai เพราะเขายังชอบคน Thai เขาเลิกกับเมียเขาเนื่องจากว่าเมียเขาเนี่ย ติดการพนัน รับไม่ได้ไงเพราะว่าพยายามที่จะให้ ปรับปรุงแก้ไขแล้วแต่ผู้หญิงก็ยังไม่หายเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังพวกก็ฟังไปอะนะ จนกระทั่งนี่แหละ ก็ได้คุยกับเมียเขาโป๊ดก็ตกใจแต่โป๊ดก็ไม่อะไรนะก็คุยต่อ โป๊ดก็ถามเขาไปว่า ผู้ชายบอกป้าโอ๊ตว่าเลิกกันแล้วแล้วทำไมคุณถึง ยังอยู่ที่บ้านเขาได้ เขาผู้หญิงก็ตอบมาว่าเลิกกันยังไม่ได้หย่ากันเพียงแต่แยกกันอยู่เขามาดูลูกให้เพราะว่าผู้ชายต้องไปทำธุระนี่โป๊ดก็ถามเขาว่าเอาจริงๆนะคือคุณรักเขาไหม ถ้าคุณยังรักเขาอยู่ก็น่าจะกลับมาคืนดีกันได้ผู้หญิงก็ตอบว่าไม่รักคือมันมีปัญหากันอยู่แล้วแล้วเขาก็ไม่ได้อยากอยู่ที่เขามาเนี่ยอยากได้เงินแล้วเวลามาก็คือ มีเซ็กกันนอนด้วยกันหลับนอนด้วยกันไงโป๊ดก็ยิ่งตกใจไงผู้ชายบอกว่าเลิกกันไปแล้วไม่มีอะไรแล้วแต่ผู้หญิงบอกว่ามีอะไรกันแล้วล่าสุดก็คือเพิ่งเมื่อคืนนี้ณวันที่คุยไงโป๊ดก็ฟังไปเขาก็บอกว่าโป๊ดไม่ต้อง คิดอะไรไม่ต้องกังวลอะไรเพราะว่ายังไงเนี่ยก็จะไม่กลับมาคืนดีกันแน่นอน เขาต้องมาดูลูกให้เป็นครั้งเป็นคราวแล้วเวลามาดูลูกก็จะนอนเตียงเดียวกันทุกครั้งไงโป๊ดก็นึกไปหรอ <laughs> ก็มาคุยกับผู้ชายหลังจากนั้นก็มาคุยกันแล้วโป๊ดก็เล่าให้เขาฟังว่าได้คุยกับผู้หญิงแต่ว่าไม่ได้เล่ารายละเอียดว่าคุยอะไรกับผู้หญิง โป๊ดก็ถามเขาว่าแล้วทำไมอยู่ต้องนอนกับผู้หญิงอีกในเมื่ออยู่เลิกกันไปแล้วผู้ชายเขาก็บอกว่า เขามีสิทธิ์เพราะว่าเขายังไม่มีใครแล้วการที่เราคุยกันเราก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันด้วยไงโป๊ก็คิดตามเขาว่ามันก็จริงอะนะคุยกันไปเรื่อยๆก็เป็นระยะเวลาแรมปีอะนะ จนกระทั่งถึงวันที่เขาบอกโบ๊ทว่าเขาจะมาเมือง Thai แล้ว โบ๊ทมีเงื่อนไขว่าถ้ามากันเจอกันเนี่ยนะ ป้าโอ๊ตจะไม่มีอะไรกับเขาก่อนที่จะแต่งงานกัน เขาก็ไม่ตอบอะไร สรุปคือเขาก็บอกว่างั้นเขาไม่มา เราก็ ติดต่อกันไปเรื่อยๆแล้วกัน จนกระทั่งระยะเวลาผ่านไปเป็นแรมปีอ่ะโบ๊ทก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกับเขาเลย เพราะเขาหายไปเองโบ๊ทก็มีแฟนคนใหม่ อยู่ๆเขาก็ติดต่อมาหาป้าโอ๊ต แล้วเขาก็บอกว่า คือเขาอ่ะมีความรู้สึกว่าไม่รับผิดชอบ มีความรู้สึกผิดที่อยู่ๆเขาหายไปเลยโบ๊ทก็บอกไม่เป็นไร โบ๊ทไม่ได้คิดอะไรเยอะ คือในเมื่อคุณแสดงเจตนารมณ์หายไปแล้วโบ๊ทก็เดินหน้าต่อไปไงโบ๊ทไม่ได้รอใคร เพราะว่าโบ๊ทไม่ใช่ผู้หญิงที่ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมายังไง เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยเจอกันโบ๊ทเชื่อ ในสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากกว่าลมไง เขาก็บอกว่า
เหตุผลที่เขาไม่มาเจอป้าโอ้ทเพราะว่าป้าโอ้ทไม่ยอมมีอะไรกับเขา
เวลาที่นัดกับโอ๊ตไว้ว่าจะมาแล้วไม่มาจริงๆเขามานะ แต่เขามา เจอกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่ง เขากำลังจะแต่งงานกันเพราะว่าผู้หญิงท้อง โบ๊ทก็เลยบอกเขาเหรอ ในความคิดของโบ๊ทอะโบ๊ทดีใจนะที่โบ๊ทไม่เลือกผู้ชายคนนี้เพราะว่าในการกระทำของเขาอะ เขาไม่ใช่ผู้ชายแบบที่ โป้ต้องการไง เข้าใจแหละว่าเขาก็สามารถที่จะคุยกับหลายๆคนได้เพราะป้าโอ๊ตเองก็คุยกับหลายๆคนแต่ว่าเวลาป้าโอ๊ตติดต่อกับใครจริงๆจังๆอ่ะโบ๊ทจะคุยทีละคนก็ให้ความสำคัญมากกว่าคนอื่นๆแล้วป้าโอ๊ตก็จะบอกกับคนอื่นๆให้รู้ด้วยว่าตอนนี้โบ๊ทกำลังคุยกับใครจริงจังอยู่คนที่มาคุยกับโบ๊ท ก็ต้องรอไปประมาณนี้นะสวยเลิกได้ นี่แหละโบ๊ทก็มาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้ แล้วคุณทุกคนนะตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่คุณคุยกับฝรั่งอ่ะ
คุยในเว็บเดทติ้ง
ใช่ไหมแล้วก็เป็นการคุยที่ชัดเจนว่าคุณต้องการหาแฟน คุณคิดว่า คุณจะ ให้ความ จริงใจของคุณกับเขาเต็มที่ เลยแค่ไหนแบบไหนในขณะที่คุณยังไม่เจอตัวเขาเลยก็เหมือนกับที่วัดพูดไปแล้วก่อนหน้าว่า คุณแค่คุยกับคนน่ะ มันคุยอะไรก็ได้คุณอย่าเพิ่งไปให้ใจเขาแม้กระทั่งมาเจอกันแล้วเป็นตัวเป็นๆน่ะ ยังมีการนอกใจโกหกกันได้จริงป่ะ เอาล่ะวันนี้ป้าโอ๊ตก็ขอจบการเล่าเรื่อง ที่คุยกับฝรั่งแล้วเจอเมียฝรั่งไว้เท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะแล้วก็ ดูกันว่า ไมโครโฟนป้าโอ๊ตมันจะเป็นยังไงบ้างนะ เสียงมันจะดังหนวกหูมากแค่ไหนหรือว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงรอบข้างจะได้ยินเฉพาะเสียงป้าโอ๊ตเท่านั้นนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยเพื่อนบ้านป้าโอ๊ตก็ ถ่ายสนามแล้วก็มีไอ้กุ๋งกิ่งอยู่ตรงนี้พอดีด้วยนะ ไปแล้วนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ